ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะวันนี้นะครับเราอยู่ในวิดีโอสอนเล่นตัวละครโอโรจิมารุร่างแสงอุษานะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งเลยนะที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับและก็ถูกหยิบนำมาใช้เยอะในโหมด rank นะครับก็ตัวละครโอโรจิมารุนะครับมันเป็นตัวที่เก่งแต่มันก็ตามมาด้วยความที่ตัวมันเนี่ยเล่นยากมากๆเลยและต้องทำความเข้าใจกับตัวละครมันดีๆด้วยนะครับถ้าทำความเข้าใจกับตัวละครมันดีๆเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับตัวละครโอโรจิมารุให้หมดเลยนะครับยังไงก็ฝากรับชมจนจบด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe วิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมนะแล้วเมื่อพร้อมกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มสอนกันเลยนะครับผมในช่วงถัดไปไปเจอกันได้เลยนะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการโจมตีปกติของตัวละครโอโรจิมารุก่อนนะครับบอกกันเลยว่าตัวละครโอโรจิมารุเนี่ยมันมีการโจมตีปกติทั้งหมดสามรูปแบบนะครับและเมื่อการโจมตีฮิตสุดท้ายนั้นนะครับถ้าเรากดการโจมตีปกติเนี่ยโอโรจิมารุนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงการโจมตีปกติพร้อมกับเปลี่ยน skill หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในโหมดนี้ก่อนนะครับเออใน skill หนึ่งแบบนี้ก่อนนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่ ห้าอันนี้ถ้าผมไม่กดอ่าโจมตีเห็นไหม skill หนึ่งผมก็จะไม่เปลี่ยนนะในฮิตสุดท้ายเนี่ยประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อผมกดโจมตีต่อเมื่อไหร่นะครับในฮิตสุดท้ายนะครับรอดูนะอ่า skill หนึ่งผมจะเปลี่ยนนะแล้วก็การโจมตีปกติของผมก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าเห็นปะแล้วเมื่อผมกดอ่าการโจมตีสุดท้ายครั้งต่ออ่าเห็นไหมก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับผมอ่าเห็นปะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเรากดโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลง skill หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงการโจมตีปกติของเราด้วยนะครับซึ่งตัวละครโอเจมารุนะครับการโจมตีปกติเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลง skill หนึ่งอย่างที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้และเมื่อเปลี่ยน skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงการโจมตีปกติของเราด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับโอเคนะก็สำหรับการโจมตีปกติของตัวละครโอเจมารุก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะจำไว้ว่าการโจมตีปกติที่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรากดโจมตีต่อนะมันจะทำการเปลี่ยน skill หนึ่งและเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีปกติของเรานะครับผม แล้วก็อันดับต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ skill หนึ่งของตัวละครโอโรจิมารุดีกว่านะครับจากเมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า skill หนึ่งของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการโจมตีปกติของเรานะครับแล้วมาดูแต่ละ skill บ้างคราวนี้นะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับโดย skill หนึ่งในแบบแรกละกันนะผมจะให้ skill เนี่ยเป็นแบบแรกละกันนะโดย skill หนึ่งแบบแรกนะเมื่อเรากดนะครับโอโรจิมารุมันจะทำแบบนี้ปึ้งนะครับผมแล้วก็สร้าง damage นะ cooldown ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ cooldown แต่ละ skill เนี่ยมันจะไม่รวมกันนะอย่างเช่นว่าผมใช้ skill หนึ่งนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วผมตีแล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผม อ่าจะดู cooldown นะเห็นไหม cooldown มันจะอ่าไม่รวมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ skill ต่อนะครับผม บึ้มนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะใช้อีกนะครับผม ดูนะว่า cooldown มันจะไม่รวมกันเห็นไหมอ่า cooldown ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่รวมกันมันจะแยกแต่ละ skill ในแต่ละรูปแบบเลย อย่างเช่นว่าเราใช้ skill หนึ่งแบบแรกนะครับพอเปลี่ยนไปแบบที่สองปุ๊บ skill สองจะเป็น cooldown อีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนั้นนะก็ที่ skill มัน cooldown นานผมก็คิดว่าเหมาะสมแหละเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลง skill ในแต่ละรูปแบบได้แล้วก็แยก cooldown กันนะเหมือนซาสึเกะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนสำคัญของตัวละครโอโรจิมารุนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลง skill หนึ่งแบบเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับตรงนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะตีโอโรจิมารุก่อนนะไอตีชิซุยก่อนนะครับแล้วเมื่อผมกดเปลี่ยนอ่า skill หนึ่งใช่ไหมเห็นไหมเพื่อนๆมันจะไป skill นี้ใช่ไหมแล้วต่อไปเนี่ยมันจะเป็น skill นี้ อ่าเป็น skill จับแบบนี้อ่าเดี๋ยวนะฮะ จะเป็น skill จับแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าผมตีต่อนะครับมันก็จะวนกลับไป skill ในรูปแบบแรกใช่ไหมอ่าแต่ว่าเนี่ยอ่าเราสามารถบังคับให้มันไปหน้าแล้วก็ถอยหลังได้อย่างเช่นว่าผมเปลี่ยนแบบนี้ใช่ไหม อ่าผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเป็น skill นี้นะครับโดยปกติเนี่ยมันจะต้องเป็น skill จับใช่ไหมแต่ผมกดอนาล็อกขึ้นบนเห็นไหมมันเปลี่ยนกลับมาเป็น skill นี้เฉยเลยปกติมันจะเป็น skill นี้ใช่ไหมครับเมื่อเราผ่านการโจมตีที่สองแล้วนะเห็นไหมมันจะเป็น skill นี้ใช่ไหมถ้าเรากดอนาล็อกขึ้นบนระหว่างที่โอโรจิมารุมันเปลี่ยน skill เนี่ยมันก็คือการแบบนี้สลับไปมาแบบนี้นะครับเห็นปะอ่าถ้าไม่กดอนาล็อกมันก็เดินหน้านะครับกดอนาล็อกอีกกดอนาล็อกขึ้นบนนะเราดูนะเห็นไหมมันถอยหลังนะครับอ่าประมาณนี้ถ้าเราไม่กดอนาล็อกแล้วเราตีไปนะครับเราดูนะมันจะเป็น skill ที่สไลด์ได้อ่าประมาณนี้เราดูนะถ้าผมไม่กดอนาล็อกนะเห็นไหมมันเป็น skill ที่สไลด์ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมในเทคนิคนี้นะครับมันสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถบริหารการใช้ skill ได้ดีนะเราสามารถกระโดดจากหนึ่งกลับมาสามได้นะครับเออประมาณนั้นเราสามารถกระโดดไปเล่นต่างๆได้อย่างเช่นว่าผมอยู่อ่า skill สองใช่ไหมผมไม่อยากไปสามผมอยากกลับไปหนึ่งแบบเนี้ยเออมันก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าผมอยู่หนึ่งเนี่ยผมจะไปใช้ skill จับเลยนะครับผมก็กดขึ้นบนนะครับมันก็จะเป็น skill จับนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเทคนิคนี้นะซึ่งผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับในการบริหาร skill หนึ่งของตัวละครโอโรจิมารุนะก็ตรงนี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของตัวละครโอโรจิมารุนะซึ่งผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้ไว้นะครับผมโอเคสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเกี่ยวกับ skill สองต่อเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill สองเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในช่วงถัดไปกันได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเราอยู่ในช่วงอธิบาย skill สองนะ skill สองของตัวละครโอโรจิมารุนั้นนะครับผมบอกเลยว่าทำความเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง skill สองเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบจับนะครับผมอ่าแบบที่สองนะครับแบบที่สองเนี่ยก็คือโอโรจิมารุมันจะสไลด์ไปด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็แบบที่สามนะครับสไลด์แล้วเปลี่ยน skill อ่าประมาณนี้เห็นปะสไลด์แล้วเปลี่ยน skill หนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรูปแบบนะและตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับ skill สองในแต่ละแบบนะครับ skill สองในแบบแรกนะครับมันก็คือการกด skill สองครั้งเดียวนะครับโอโรจิมารุมันจะจับแบบนี้นะครับผมซึ่งมันสามารถจับพวกตัวแข็งหรือว่าจับพวกแปลงร่างอย่างคิลเลอร์บีได้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าจับแล้วก็มาแทงแบบนี้นะครับแล้วก็ในแบบที่สองเนี่ยมันคือการกด skill สองครั้งนะครับผมอ่าคือการกด skill สองครั้งนะครับตัวโอโรจิมารุเนี่ยมันจะพุ่งไปด้วยนะอะไรประมาณนั้นนะแบบนี้อ่าประมาณนี้แต่ว่าในการกด skill สองครั้งเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ทำการเปลี่ยน skill หนึ่งนะแล้วก็มาดูในแบบที่สามกันนะแบบที่สามเนี่ยการกด skill สองครั้งไว้แล้วกดโจมตีปกตินะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนแปลง skill ได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นว่าตอนนี้ผมอยู่ skill นี้ใช่ไหมเราดูนะ skill หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะกด skill สองค้างไว้แล้วก็พุ่งไปนะแล้วกดโจมตีปกติเห็นปะตอนนี้ skill หนึ่งผมได้เปลี่ยนแปลงไปละเป็นแบบนี้ละนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วถ้าผมกด skill สองแล้วกดโจมตีปกติแล้วพร้อมกับกดอนาล็อกขึ้นบนล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าเห็นปะมันก็จะกลับมา skill หนึ่งมันจะวน loop เหมือนเมื่อกี้เลยไอ้ซึ่งเทคนิคที่ผมอธิบายว่ามันสามารถอ่าย้อนกลับไปได้แล้วก็เดินหน้าได้ของ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถนำมาใช้คู่กับ skill สองได้นะครับอย่างเช่นว่าผมกดอ่าแบบนี้ไปด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็กดแบบนี้นะครับเพื่อ reset skill สองให้กลับมาแบบอ่าเป็น skill สองแบบในแบบแรกอ่าประมาณนี้ซึ่งมันสามารถทำได้เหมือนกันนะครับซึ่งเทคนิคนั้นนะสามารถนำมาใช้กับ skill สองได้นะครับผมโอเค skill สองมันก็จะประมาณนี้นะครับสามารถเปลี่ยน skill ได้นะครับสามารถพุ่งได้นะครับแล้วก็สามารถจับศัตรูได้แค่นั้นเองนะซึ่งก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรในเรื่องของ skill นะแต่ว่ามันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แฝงอยู่กับตัวโอโรจิมารุนะครับที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วผมก็นำมาอธิบายให้ทุกคนได้รู้นะครับผมในส่วน skill ulti นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับเพียงแค่กัดศัตรูนะประมาณนี้นะครับผม บึ้ม นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถต่อ combo ได้นะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ultimate นะโอเคนะครับสำหรับโดยรวมของตัวละครโอโรจิมารุเนี่ยผมว่าผมอธิบายไว้ครบถ้วนแล้วก็ละเอียดแล้วนะครับซึ่งผมอ่าคิดไม่ออกแล้วว่าผมต้องอธิบายอะไรต่อนะเพราะว่าผมก็อธิบายไปค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะแล้วก็ก่อนจากกันนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรับชมวิดีโอการเล่นจริงนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอที่ดุเดือดมากๆนะผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอการเล่นจริงของผมได้เลยนะครับผม
逃がさないわよ。だいいっかい戦、戦闘開始。
飛来心行くよ。片付ける。行くぞ。螺旋丸。よし。飛来心二の段。飛来心やるよ。印は行くぞ。当たれ。
捕まえ苦しみなさい。
勝負あり。
お前とわしのチャクラをくっつけろ。
行くぜ。だいにかい戦、戦闘開始。螺旋手裏剣。
遅いわ。
行くぜ。うん、よっと。
脆いわね。
またな。おお。
ジャッシュ。うん。
やべえ。
苦しみなさい。
そら、
こっちや。飲まれるがいいわ。
甘い。よーし。勝負あり。
お前はこんなとこで。
だいさんかい戦、戦闘開始。
愚かな。遅い。イザナミ。終わり。
苦しみなさい。
カラス分身無意味だ。
脆いわね。哀れね。飲まれるがいいわ。あなたの甘さがこの結果を招いたのですよ。面白そうな相手じゃない。
勝負あり。完勝。すげえな、やるじゃね。